เมนูสุดท้ายเอาใจคนที่ชอบทานแบบวัฟเฟิลแพนเค้กอารมณ์ประมาณแป้งๆหน่อยนะครับเราจะทำแพนเค้กแต่ไม่ได้เป็นแพนเค้กสไตล์แบบที่คุณคุ้นเคยครับเมนูนี้เป็นแพนเค้กแบบเยอรมันครับ ตอนนี้เนี่ยเราเอากระทะเข้าไปอยู่ในเตาอบเรียบร้อยแล้วเพราะเขาจะต้องอุ่นให้แบบกระทะร้อนๆเลยครับเพื่อที่ทำให้ตัวแป้งแพนเค้กเนี่ยไม่ติดกระทะนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาทำตัวแป้งกันก่อนนะครับแป้งเนี่ยไม่มีอะไรยุ่งยากเลยเป็นส่วนประกอบที่เรามีกันอยู่ในครัวอยู่แล้วไข่ไก่2ฟองนะครับผมน้ำตาลทรายเนยละลายครับผมแล้วก็เพิ่มความหอมด้วยกลิ่นวานิลานะครับซึ่งอาหารเช้าของเราจะ perfect แค่ไหนถ้าเกิดเราใช้วานิลาดีๆผมใช้เป็น pure นะครับก็คือวานิลาบริสุทธิ์ extract ก็คือสกัดนะครับดังนั้นกลิ่นรสชาติเข้มข้นแน่นอนใช้ไม่ต้องเยอะครับแล้วก็เพื่อชูรสให้ทุกอย่างเนี่ยกลมกล่อมเราต้องใส่เกลือตีให้เข้ากันครับพอเข้ากันดีแล้วนะครับแป้งสาลีอเนกประสงค์ครับร่อนนิดหนึ่งฮะแล้วก็คนให้เข้ากันครับหลังจากที่เข้ากันดีแล้วนะครับเราจะใส่นมสดลงไปครับผมใส่นมสดที่หลังเนื่องจากว่าอะไรครับถ้าเกิดสมมุติว่าของเหลวเยอะมากๆเนี่ยเราจะตีแป้ง ได้ค่อนข้างยากนะครับแป้งแพนเค้กของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเอาเข้าอบกระทะร้อนมากทีเดียวนะฮะ สิ่งที่ผมจะทำก็คือน้ำมันครับนิดเดียวนะครับแล้วแต่ไซส์ของกระทะเลยครับ ถ้าเราไม่มั่นใจนะครับทิชชู่ก็ได้ครับแล้วก็เช็ดบางๆให้ทั่วอย่าใช้เวลานานนะครับเพราะว่ากระทะจะต้องร้อนๆนะฮะ ให้บางๆทั่วกระทะครับเสร็จแล้วนะครับเราใส่ลงไปเลยครับดูนะครับจะมีเสียงฉ่านะฮะและแป้งจะไม่ติดกระทะครับแล้วก็เอาเข้าอบครับผม ในตอนต้นนะครับเราจะใช้ไฟ220องศาเป็นเวลา12นาทีหลังจากนั้นเราจะลดลงมาให้เหลือ180องศาอีก12นาทีครับเดี๋ยวผมทำลักษณะเหมือนแอปเปิลเอาไปผัดนะครับอร่อยๆให้ดูนะฮะ แอปเปิลนะครับก็ล้างน้ำเช็ดผิวนิดนึงนะฮะแล้วก็ถอดใจตรงกลางออกนะครับผิวเราไม่ใช้นะครับ เราปอกผิวออกฮะเอาละระหว่างนี้นะฮะตอนนี้กระทะผมตั้งไฟไว้นะครับ พอเริ่มร้อนนะครับใส่เนยลงไปครับ พอเนยเริ่มที่จะละลายนะฮะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปครับอบเชยครับใส่ลงไปทั้งก้านเลยนะครับ วางไว้นะครับให้เขา ค่อยๆละลายไปเรื่อยแอปเปิลนะครับเราผ่าเป็นลูกหนึ่งผ่าเป็นสัก8ชิ้นนะครับ เราใส่แอปเปิลลงไปผัดครับ ส่วนต่อไปที่เราจะใส่นะครับเดี๋ยวเราจะใช้น้ำส้มแต่การที่เราจะใช้น้ำส้มนะครับก็เสียดายผิวเขาเหลือเกินนะครับก็ใช้ผิวด้วยก็ดีนะฮะก็ขูดผิวเขาไว้ครับ ได้มาเยอะทีเดียวจะใส่หมดก็ได้นะครับไม่ใส่หมดก็ได้ฮะผมใส่หมดไปแล้วเสียดายของ ใส่ลงไปนะครับ แอปเปิลเริ่มมีสีแล้วเล็กน้อยนะครับสิ่งที่เราจะทำก็ลดไฟลงนิดนึงหั่นส้มครึ่งหนึ่งครับ ว้าววันนี้เราได้ blood orange มานะครับ คั้นน้ำนะครับผมใส่ลงไปครับ ผมใช้ทั้งหมดครึ่งผลนะครับพอแล้วครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ ลดไฟลงนะฮะเหมือนสตูครับให้ความร้อนละอุละอุไปเรื่อยๆนะครับพอแล้วครับเอาออกจากความร้อนได้แล้วครับตอนนี้ด้านหลังก็ใช้ได้แล้วเช่นกันฟึบ น่ารับประทานไหมครับก่อนเสิร์ฟนะครับก็น้ำตาลไอซิ่งนิดนึงฮะ ถ้าเผื่อเราไม่ได้ทำแอปเปิลผัดนะครับเราก็อาจจะรับประทานกับผลไม้สดแล้วก็ราดด้วยน้ำผึ้งได้ครับแต่วันนี้ผมมีแอปเปิลผัดนะครับแล้วเราก็ไม่ต้องราดน้ำเชื่อมอะไรทั้งนั้นเพราะเรามี น้ำเชื่อมจากการผัดแอปเปิลนะครับอยู่ด้วย ตัวน้ำเชื่อมลงไปเล็กน้อยนะครับ มันน่าทานเหลือเกินน่าทานไหมครับเสิร์ฟกับถั่ววอลนัทนะครับให้มีรส อะไรนิดๆหน่อยๆเรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะของแพนเค้กเอาใจคนชอบทานอะไรที่มีเนื้อแป้งๆชอบทานอาหารเช้าที่มีลักษณะคล้ายๆ pastry เบเกอรี่หน่อยๆนะครับและนี่ก็คือเมนู German Pancake ครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูอาหารเช้ากลางวันเย็นแฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวครับกด subscribe เลยครับ